สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วพวกผม พี ที พี ที เอ ที พี นะครับซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับไอ้หัวจืดของเราอีกแล้ว <laughs> เป็นไงเพื่อนเมื่อกี้ตกลาวาตายเนี่ย <laughs> ถ้ามาจนผมไม่เชื่อนะครับมันตกไอ้เหี้ยนี่ตาย <laughs> เนี่ยแม่งคือตอนแรกมันเป็นบล็อกทองอยู่เว้ยแม่งจุดถือแบบมันขุดลงไปแล้วแม่งตกลาวาตาย
มันหลอกกู
ไม่มีทางน้ำเลย
ไป เป้าหมายในคลิปนี้ของเราคือหาอะไรสักอย่างเว้ยมึงคิดว่าเป้าหมายในคลิปนี้เราหาอะไรดีวะ
อ้า
ตกเขียวตายอีกแล้ว
เรียบร้อย เราจะหาพีระมิด
โอเค เฮ้ย คลิปกูหนึ่งนาทีเองเลย
บ้านเรามีหก
ไม่จริง
ปุ๋ยอะ
ไม่จริง
ไม่ ไปเลย
บ้าไปแล้วคลิป
นะ
ขอกระดูกเล่นแล้วกัน
เอ๊ะแต่เหมือนมีคนมาแล้ว
อันนี้เรามีกระดูกอยู่ปุ๋ย
Thank you thank you
โอ้โหอ่านมา
กระดูกโซครับ
เอามากันกันพาวเดอร์เอามานี่เลย
มีอะไร
ฮูบทะเลทรายไง
โอ้ทะเลทราย
เฮ้ยหมู่บ้าน
อ้าว
What the hell คลิปที่แล้วกูหาหมู่บ้านตั้งนาน
คลิปนี้ฮะ
เจอหมู่บ้านที่ใหม่อะ
ใช่ร้อยแปดสิบเก้าบล็อกเอง
เฮ้ยชุดพัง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 
รูทเลย
บ้านใหม่
กูรูทเลย
ไหนๆก็มาแล้วนอนเลยไหนๆก็มาแล้วนอนเลย
นี่ไงพวกกูเกิด
นอนเลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว
ตายที่นี่เกิดที่นี่เอา
เออมาแล้ว
อ่ะกูนอนเลยแล้วกันนะ
นอนเลย รู้เลยเฮ้ยพีระมิด
ไหน
นี่
เฮ้ยแม่งแม่งอยู่ในแม่งฟังอยู่กับหมู่บ้านเลย
พวกเราแค่เดินเล่นมาเราก็เจอพีระมิดแล้ว
เฮ้ยอ่านมา
กูเดินไปสองพันกว่าบอกอะเป็นไงล่ะเดินไปสำรวจเถอะ
อ่านมา
โคตรเฟี้ยวอะ
เสียใจ
อ่านมาอีกแล้ว
ฮะ
อ่านมาเต็มไปหมดเลย
มีอะไรอีกไหม
เส้นได้โชคชะตาแล้วก็อ่านมาอีกสามอัน
แค่นั้นเองเหรอหมดแล้วเหรอ
แล้วก็ทองสามแล้วก็แอปเปิลทองอีกสองลูก กูเอากระดูกมาให้หมดเลยเลย นี่แหละเก็บหมดเลย แล้วก็สิ่งที่ขาดไปสิ่งสิ่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้เว้ย
ใช่
ที เอ็น ที
อะไร ที เอ็น ที โอ้ยมืด
สว่างแล้ว
ลงลงมาช่างมืดมัว
เหมือนใจเธอ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไปเลยขึ้นเลย ไปเราจะ
จบละ
จบแล้วแค่นี้แหละ
ไอ้อะ ตัดจบแม่งเลย